โอ้ช่ำๆวันนี้ค่ะ
ใช่ดูตาฉ่ำเลย
ตาบวม
มีอะไรก่อนนะ นี่ยังเช้าอยู่เลย นี่ยังเช้าอยู่
นี้ค่ะ
มิวอย่าเชื่อคนนี้เขาเยอะนะเวลาเขาอยู่กับมิวเขาก็รักมิวนะพอเวลาเขาอยู่กับหัสวีเขาก็รักหัสวีนะ แหม ดูแลกันดีดี ตั้มดูไว้นะตั้ม นางฟ้าทุนหัว อ้าว นางฟ้าทุนหัว นางฟ้าทุนหัวนะพัดไปนะ ดูแลกันดีดี ดู หัสวีดูไว้นะลูกเขาไม่รักหนูแล้วลูก
มาวันเดียวเป็นเพื่อนกับชมพู่แล้ว
น้องชมพู่
ชมพู่ไม่เอาผู้ชาย
ใช่ลองแล้ว
จริงเหรอ
เขากอดแต่ผู้หญิง
ต้องเกาะหัวด้วยนะ
เรามากัดมือ
ชมพู่จริง
แม่น่ารักจังเลย
ขอบคุณนะคะ
มันเข้ากับหน้าพี่มุกเฉยเลยอ่ะ
คำว่าคาวาอี้เกิร์ล
หนูเป็นเด็กเหรอหนูอายุเท่าไหร่
แมสสำหรับพอดีนะ หน้าหนูเล็ก
แม่เด็กนะ